สวัสดีค่ะ เราต่อกันนะคะ ก็นักศึกษาคงกลับไปทบทวนให้ดีนะคะ ความแตกต่างระหว่างตรงเจ็ดแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีองค์ธรรมสามจักขุสามโสตะสามเขามีชื่อบาลีนะคะ แล้วก็กลุ่มที่มีองค์ธรรมสี่นะคะ คือกลิ่นนะคะ กลิ่นมีสี่รสมีสี่เขาก็มีชื่อบาลี ทีนี้สามอายตนะที่เหลือเราพูดถึงกายโยไปแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องดูฝาแฝดเขาคือธัมโม ก็มีส่วนเหมือนกันมากนะคะ แล้วก็นิยมมากด้วยนะคะ เพราะ เอ่อ ยากดีมั้งนะคะ ก็ยากทั้งการท่ององค์ธรรม แล้วก็ยากทั้งการตั้งปุจฉาวิสัชนา นักศึกษาเก็บให้ได้นะคะ เรายังเหลืออยู่หนึ่งอายตนะคือรูปายตนะ เอาไว้คราวหน้า เอาไว้คราวหน้าค่ะ เพราะว่าสำคัญทั้งสามอายตนะ สามอายตนะที่เอามาเน้นเนื่องจากว่าเขาไม่มีชื่อบาลีค่ะ ลองดูนะ คราวที่แล้วเราพูดถึงปทโสธนวาระนะคะ ของกายายตนะยมกะไปแล้วนะคะ อนุโลมกับปัจจนิก เราจะเห็นว่าเขาเป็นศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์ก็คือไม่มีชื่อบาลีนะคะ ศูนย์ก็ไม่มีชื่อบาลี เราว่ากันไปแล้วนะคะคราวนี้จะพูดถึงธรรมายตนะก็เป็นศูนย์ศูนย์เหมือนกัน ไม่มีชื่อบาลีทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้ อ่ะ ค่อยๆดูนะคะ ลองฝึกกันนะคะว่าเราตั้งคำถามของธรรมายตนะยมกะในปทโสธนวาระถูกไหมอีกทีนึงค่ะ อนุโลมปุจฉาค่ะ ธัมโมธรรมายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะ ชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหม พอเป็นปฏิโลมปุจฉานะคะ ก็ย้ายสังสยะมาเป็นสันนิฐาน ย้ายสันนิฐานมาเป็นสังสยะว่า ธรรมายตนังธัมโมตินะคะ พอเป็นปัจจนิกเราก็แค่ใส่ณข้างหน้า สันนิฐานและสังสยะเป็น อนุโลมปุจฉานะธัมโมนะธรรมายตนันติ ปฏิโลมปุจฉาก็ใส่ณข้างหน้า สันนิฐานและสังสยะเป็นณธรรมายตนังนะธัมโมตินะคะ คำถามการตั้งคำถามถ้าคล่องแล้ว วิสัชนาเรารู้แล้วนะคะ pattern pattern ของปทโสธนวาระ อนุโลม เอ่อ ขอโทษค่ะ อนุโลมปุจฉาของอนุโลมนัยกับปฏิโลมปุจฉาของปัจจนิกนัยเขาจะได้ตรงเจ็ดอามันตาห้านะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นอามันตาทั้งสิบสองอายตนะ ซึ่งง่ายไปนะคะ เราก็ไม่เน้นนะคะ เป็นแต่นักศึกษาท่ององค์ธรรมให้ดีก็แล้วกันค่ะ มาดูค่ะว่าธัมโมงวดที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเราว่ากันไปแล้วเรื่ององค์ธรรม คราวนี้เราจะเน้นเรื่องเรื่องการแต่ง การแต่ง วิภังคบาลีกันค่ะ ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหมธรรมะมีสามนะคะ ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะหนึ่งในสามนั้นคือธรรมายตนะธรรมายตนะมีองค์ธรรมอยู่สามคือเจตสิกห้าสิบสองสุขุมรูปสิบหกนิพพานนะคะจับตรงนี้ให้ดีแล้วพอมาถึงธรรมะที่เหลืออีกสองก็คือปรมัตถธรรมและบัญญัติธรรม ปรมัตถธรรมไปเป็นธรรมายตนะได้หนึ่งอายตนะคือธรรมายตนะ องค์ธรรมของเขาค่ะ เราต้องเอาปรมัตถธรรมสี่แล้วก็ ลบองค์ธรรมที่อยู่ในธรรมายตนะจะเหลือจิตแปดสิบเก้า โอลาลิกรุสิบสองนะคะ รวมแล้วได้อายตนะสิบเอ็ดเว้นธรรมายตนะตรงนี้คือตัวที่ปราบเซียนนะคะเขาว่าไม่ยากแต่ว่านักศึกษาจะสับสนทุกรุ่นนะคะ แล้วจะเห็นว่าบัญญัติธรรมค่ะบัญญัติธรรมนี้นะคะจะเหมือนกับบัญญัติกายนะคะเป็นบัญญัติที่เป็น พหูพจน์ บัญญัติธรรมคือสมุหบัญญัติเช่นกองช้างกองม้ากองทัพเป็นต้น เนื่องจากว่าเราย้ำไปแล้วนะคะว่าองค์ธรรมของธรรมะทั้งสามกับกายะทั้งสี่เขาจะได้ปรมัตถธรรมสี่ บัญญัติธรรมมาครึ่งเดียวคือส่วนที่เป็นสมุหบัญญัติอีกครึ่งหนึ่งนะคะเราเรียกว่าณธรรมโม ทั้งณกายโยและณธรรมโมเนี่ยค่ะองค์ธรรมเหมือนกันก็คือเอกเทสบัญญัติก็คือบัญญัติส่วนที่เป็นเอกเทศก็คือเดี่ยวๆนะคะ เอกเทสบัญญัติเช่นบ่อน้ำถ้ำตาหูต้นโพต้นไทรเป็นต้นเหมือนกันจำไหมจำหมดเลยจำหมดเลยนะคะ ทีนี้วิสัชนาตรงศูนย์ศูนย์เนี่ยค่ะจะแต่งบาลีให้ยังไงเพราะว่าตรงนี้ไม่มีบาลีลองดูนะ อนุโลมปุจฉาค่ะ ธัมโมธัมมายตนันติธรรมที่ชื่อว่าธรรมะชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหมนะคะธรรมที่ชื่อว่าธรรมะธรรมะมีสามค่ะ ฝั่งนี้นะ ปรมัตถธรรมบัญญัติธรรมก็ชื่อว่าธรรมะธรรมายตนังนะคะก็ชื่อว่าธรรมะ ในจำนวนธรรมะทั้งสามนี้เขาชื่อว่าธรรมายตนะไหมนะคะ ปรมัตถธรรมกับบัญญัติธรรมส่วนนี้นะคะเขาไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ ธรรมายตนะชื่อว่าธรรมะก็ใช่ชื่อว่าธรรมายตนะก็ใช่ จะเห็นองค์ธรรมถูกผิดบทเดียวกับถูกถูกค่ะเรารู้อยู่แล้วนะคะต้องเอาบทเดียวขึ้นก่อนว่าการแต่งชื่อตรงนี้ค่ะคือตัวยากนิดนึง เรามีธรรมายตนังนะคะมีชื่อบาลีแต่ว่าธรรมะที่เหลือตรงนี้อีกสองไม่มีชื่อบาลีก็ต้องใช้วิธีโดยการเว้นธรรมายตนะ การเว้นก็คือ พูดว่าธรรมายตนังทเปตวานะคะ อวเสโส ธัมโมเห็นไหมคะว่าทำไมต้องเป็นอวเสโสไม่ใช่อวเสสา เนื่องจากว่าเขาจะต้องมีสระโอตรงกันกับธัมโม เหมือนกับกายโยนะคะเขาก็ใช้อวเสโสกายโยตรงนี้ก็ใช้อวเสโส ต้องระวังนะคะ นักศึกษาจะจำไม่ได้นะคะก็ต้องดูว่าที่เป็นกายายตนะยมกะธรรมายตนะยมกะที่เป็นฝาแฝดกันเขาใช้สระโอเพราะว่าตัวเขาเป็นสระโอทั้งกายโยและธัมโมนะคะ ก็เลยกลายเป็นธรรมายตนังเทปตวาอวเสโส แล้วก็ลอกสันนิษฐานมาเลยค่ะธัมโมปฏิเสธสังสยะโดยการเติมนะณธรรมายตนังค่ะ ส่วนธรรมายตนังนะคะ เขาเป็นเขาชื่อว่าธรรมะก็ใช่ใส่เจวะชื่อว่าธรรมายตนะก็ใช่ใส่จะนะคะธรรมายตนังธัมโมเจวะธรรมายตนันจะแปลว่า ยกเว้นธรรมายตนะเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้น นะคะชื่อว่าธรรมะแต่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะธรรมายตนะชื่อว่าธรรมะก็ใช่ชื่อว่าธรรมายตนะก็ใช่ องค์ธรรมของเขาค่ะองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปรมัตถธรรมคือจิตแปดสิบเก้าโอฬาริกรูปสิบสองเว้นธรรมายตนะบัญญัติธรรมคือสมุหบัญญัติเช่นกองช้างกองม้ากองทัพเป็นต้น และองค์ธรรมสองบทและธรรมายตนะ ได้นะคะองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ธรรมายตนะเท่านั้น นักศึกษาก็จำวิธีแต่งนะคะชื่อ องค์ธรรมบทเดียวแล้วก็วิธีแปลแล้วก็องค์ธรรมค่ะ ฝั่งนี้เรากระโดดเพราะว่าง่ายนะคะง่ายเพราะว่า ปฏิโลมปุจฉาธรรมที่ชื่อว่าธรรมายตนะชื่อว่าธรรมะใช่ไหมตอบอมันตาองค์ธรรมก็คือตรงนี้แหละค่ะ เจตสิกห้าสิบสองสุขุมโลกสิบหกนิพพานหรือธรรมายตนะนั่นแหละ แล้วก็อนุโลมปุจฉาฝั่งนี้ณธัมโมณธรรมายตนันติธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะไม่ชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหมอ่ะมาดูนะคะธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะก็จะเหลือบัญญัติธรรมที่เหลือคือบัญญัติธรรมที่เป็นเอกเทสบัญญัติก็คือเอกพจน์นะคะเขาไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ อ่ะขอโทษค่ะ ขออภัยธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะนะคะก็คือไม่เอาธรรมะทั้งสามก็จะเหลือเอกเทสบัญญัติเขาไม่ชื่อว่าธรรมะเขาไม่ชื่อว่าธรรมะแล้วเขาไม่ชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหมเห็นไหมคะเขาอยู่คนละฝั่ง ก็ต้องตอบว่าอามันตานะคะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่เอกเทสบัญญัติเช่นบ่อน้ำถ้ำตาหูต้นโพต้นไทรเป็นต้น ตรงนี้ยากค่ะ ให้ดูสองฝั่งนี้ดีๆนะคะเขาทะแยงกัน ตรงเจ็ดก็ต้องเอาองค์ธรรมบทเดียวมาเป็นองค์ธรรมบทเดียวของฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ปฏิโลมปุจฉานะธรรมายตนังนะธัมโมติธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะไม่ชื่อว่าธรรมะใช่ไหมค่ะ ถ้าไม่ชื่อว่าธรรมายตนะนะคะ ฝ่ายปัจจนิกต้องดูอนุโลมด้วย ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะแล้วก็ปิด ก็จะเห็นว่าฝั่งนี้ก็ไม่ชื่อ ฝั่งนี้ก็ไม่ชื่อนะคะ ฝั่งนี้เขาก็ไม่ชื่อนะ ทั้งสองฝั่งนี้ค่ะ เขาชื่อว่าเขาไม่ชื่อว่าธรรมะใช่ไหมค่ะ ฝั่งนี้เขาชื่อนะ ฝั่งนี้เขาชื่อ เพราะธรรมะมีสาม ฝั่งนี้ชื่อว่าธรรมะ แต่ณธรรมโมเขาไม่ชื่อว่าธรรมะนะคะ แล้วก็องค์ธรรมบทเดียวตอบก่อน ฝั่งนี้ก็ยากตรงแต่งวิภังคบาลีหาให้เจอค่ะ ด้วยการเอาธรรมายตนังแล้วมายกเว้นว่าธรรมายตนังทเปตวา อวเสโสธัมโม ตรงนี้คือกับดักที่เราว่ากัน เพราะว่าเขาเป็นธรรมะอยู่สองส่วนฝั่งนี้ค่ะ เขาต้องพูดว่าอวเสโสธัมโมนะ ณธรรมายตนังเราก็ลอกสันนิษฐานมาเลยนะคะ ปฏิเสธเพราะเป็นผิดถูกต้องเครื่องหมายต่างกัน ด้วยการเอานะออกนะคะ ณธรรมายตนังธัมโมค่ะ ยกเว้นธรรมายตนะเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ แต่ชื่อว่าธรรมะ วิธีแต่งเหมือนกับกายโยทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นสระโอด้วยนะคะ แล้วเราก็ดูว่าถ้าองค์ธรรมบทเดียวของอนุโลมปุจฉาในอนุโลม เอ่อ อนุโลมนัยจะมีอวเสโสเฉยๆนะคะ เนื่องจากว่าธัมโม เราจะใส่อวเสโสธัมโมและธัมโมอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ค่ะ มันซ้ำ เราก็ไม่ต้องใส่ธัมโมอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนกับปฏิโลมปุจฉานะคะ องค์ธรรมบทเดียวในปัจจนิกนัย เขาไม่มีธัมโมมาอยู่ติดกับเขา แล้วก็ใส่ธัมโมเข้าไปได้ อวเสโสธัมโม ณธัมมายตนัง ธัมโม แปลว่ายกเว้นธรรมายตนะเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ แต่ชื่อว่าธรรมะ ตรงตัวยากที่สุดนะคะ ตัวยากที่สุดก็คือตรงนี้ค่ะ แต่งบาลีค่ะ ทำยังไงบอกแล้วค่ะว่าวิภังคบาลีองค์ธรรมสองบทนะคะ เป็นกฎนะ ต้องพูดเว้นจากหลังมาหน้า ด้วยการพูดว่าธรรมมันจะธรรมายตนังจะทเปตวา อวเสโส อวเสโส นะเจวะธัมโมนะจะธัมมายตนัง เราจะเห็นว่าเขาเป็นอวเสโส แต่ไม่ต้องมีธัมโมตามมานะคะ เนื่องจากว่าเขาปฏิเสธด้วยการย้อนมาฝั่งนี้ ย้อนมาฝั่งนี้ อวเสโสนะเจวธัมโมนะจะธัมมายตนัง ก็อย่าไปสับสนกับสี่อายตนะแรกที่มีชื่อบาลีนะคะ ที่ใช้อวเสสาทั้งหมด ลองฟังปฏิโลมปุจฉาในปัจจนิ จักขายตนะ โสตายตนะ แล้วก็คันธายตนะ รสายตนะ เขาใช้อวเสสา แต่กายายตนะนะคะ เอ่อ ใช้อวเสโส แล้วก็ ธรรมายตนะใช้อวเสโส เพราะเขาเป็นธัมโม ก็ดูดีๆนะคะ จะไม่ยาก ตรงนี้จะไม่ยาก ถ้าองค์ธรรมพูดยังไง องค์ธรรมจะมีส่วนที่นักศึกษาสับสน เราก็เลยยกมาฝั่งนี้ค่ะ เรามาดูนะ ดูทีละทีละสเต็ป จริงๆแล้วนะคะ องค์ธรรมของปฏิโลมปุจฉาเนี่ยค่ะ เราต้องพูดองค์ธรรมบทเดียวก่อนนะคะว่า ปรมัตถธรรมคือจิตแปดเก้า โอฬาริกรูปสิบสอง เว้นธรรมายตนะ บัญญัติธรรมคือสมุหบัญญัติ เช่นกองช้างกองม้ากองทัพเป็นต้น และนะคะ และองค์ธรรมสองบท และเอกเทศบัญญัติ เช่นบ่อน้ำถ้ำตาหูต้นโพต้นไทรเป็นต้น เราต้องพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในหนังสือค่ะ แล้วก็ ในเฉลย เขาจะพูดง่ายขึ้น เราจะพูดง่ายขึ้น มาดูฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้นะ ปฏิโลมปุจฉานะธัมมายตนังนะธัมโมติค่ะ เราก็ดูตอบเหมือนกัน แต่องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่พิเศษนะคะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขารวบเลยค่ะ เขารวบ รวบยังไง ในเมื่อธรรมายตนะเป็นหนึ่งอายตนะ ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะต้องใช้ว่า องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อายตนะสิบเอ็ดจริงไหมคะ โอฬาริกรูปสิบสองเป็นโอฬาริกายตนะสิบ จิตแปดสิบเก้าเป็นมนายตนะ เพราะฉะนั้นได้อายตนะสิบเอ็ดนะคะ เขาเว้นธรรมายตนะค่ะ แล้วเขาได้บัญญัติส่วนหนึ่งนะคะ บัญญัติคือสมูหะบัญญัติ เช่นกองช้างกองม้ากองทัพเนี่ยค่ะ แต่เขาย่อค่ะ เขาใช้แค่ บัญญัติคือสมูหะบัญญัติ แล้วก็ไม่ได้พูดเช่น แต่เราอยากจะเช่นก็ไม่ผิดนะคะ เขาเอาตัวเว้นธรรมายตนะไปอยู่ข้างหลัง ไปอยู่ข้างหลังสมูหะบัญญัติ แล้วก็พูดองค์ธรรมสองบทว่าและเอกเทสบัญญัติ นักศึกษาจะเริ่มสับสนว่าตกลงจะใช้ยังไง เพราะในหนังสือนะคะ เขาจะมีตรงฟุตโนตไว้นะคะ ว่าจะตอบได้แบบไหนยังไง เราก็เอาฝั่งนี้ จำตรงนี้ จำตรงนี้มาเป็นตัว แสดงองค์ธรรม นี่คือสำคัญ อันนี้คือสำคัญ เราก็ไม่ต้องไปสนใจในหนังสือแล้วนะคะ จริงๆแล้วหนังสือเนี่ย ถ้านักศึกษามีเวลานักศึกษาอ่านนะคะ ก็จะเห็นว่าบางครั้งคำตอบนะคะ คำตอบขององค์ธรรมสามารถพูดได้อีกแบบหนึ่ง อีกพูดได้อีกแบบหนึ่ง เช่น เราจะพูดแบบนี้องค์ธรรมบทเดียวและองค์ธรรมสองบทก็ได้ แต่หนังสือพูดให้ง่ายขึ้นว่า องค์ธรรมบทเดียวก็จะใช้ว่าองค์ธรรมของสันนิฐานบทในปฏิโลมปุจฉาปัจจนิกนัยว่า องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อายตนะสิบเอ็ดนะคะ อายตนะสิบเอ็ด แล้วก็บัญญัติคือสมุหบัญญัติ เว้นธรรมายตนะ เอาเขาเว้นทีหลังนะคะ จะเว้นก่อนก็ไม่ผิด เดี๋ยวเราจะลืม แล้วก็ค่อยเป็นองค์ธรรมสองบท ก็พูดง่ายขึ้น ตรงนี้คือรวบนะคะ หรือรวบ นักศึกษาที่มีกำลังนะคะ ก็จะ ก็จะทำได้นะคะ คนที่ยังไม่มีกำลังก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆไปเหมือนเต่านะคะ ช้าแต่ชัวร์ เสร็จแล้วค่ะ เราจะ ย้อนไปถึงกายายตนะยมกะด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราเรียนกายายตนะยมกะตรงปฏิโลมปุจฉาในปัจจนิกนัยอะค่ะ เวลาเราพูดองค์ธรรมของสันนิฐานบทใช่ไหมคะ เราจะต้องพูดว่านามกายคือรูปกายคือบัญญัติกายคือพวกนี้ แล้วก็ค่อยองค์ธรรมสองบททันนะคะ แต่เวลาพูดองค์ธรรมของปฏิโลมปุจฉาในปัจจนิกค่ะ เขาไม่ได้เอาว่านามกายคือนะคะ เขาจะพูด ย่อๆว่าองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ก็นามกายรูปกายบัญญัติกายได้แก่สมุหบัญญัติเว้นกายประสาทนะคะ ในรูปกายเนี่ยเขาไม่มีกายประสาทก็เอาตัวเว้นไว้ทีหลัง แล้วก็และเอกเทสบัญญัติ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่เอกเทสบัญญัติเท่านั้น อันนี้คือพูดย่อ เป็นการ ตอบคำถามที่ง่ายแล้วก็ถูกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในกายายตนะยมกะที่เป็นปฏิโลมปุจฉาปัจจนิก ในธรรมายตนะยมกะที่เป็นปฏิโลมปุจฉาปัจจนิกก็จะมีตัว ที่นักศึกษาจำแค่สองคำวิธีแสดงองค์ธรรมสองตอนนี้สองอายอายตนะยมกะนี้ค่ะ ที่เป็นตัวที่นักศึกษาต้องรู้ต้องรู้นะคะ ส่วนในหลักสูตรหน้าสิบห้าเขาจะอธิบายว่าณกายโยและณธัมโมเนี่ยค่ะเขาจะมีองค์ธรรมเหมือนกันคือเอกเทสบัญญัติเห็นไหมคะนี่คือความเหมือน ของกายโยกับธัมโมนะคะ แล้วก็ถ้าณกายายตนังเขาจะมีอายตนะสิบเอ็ด ทั้งๆที่ฝั่งนี้เรารู้แล้วล่ะว่าฝั่งเนี้ย ฝั่ง ธัมโมสามเป็นธรรมายตนะหนึ่งธรรมะที่เหลืออีกสองได้อายตนะสิบเอ็ดเว้นธรรมายตนะ แล้วก็มีบัญญัติธรรมคือสมุหบัญญัติกายโยสี่เรามองเห็นไหมคะว่า หนึ่งในสี่นั้นคือกายายตนะแต่กายะสามค่ะนักศึกษานับสิคะได้อายตนะทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้สังเกตเราจะไม่รู้ แต่ว่าในหนังสือหน้าสิบห้าก็จะบอกว่ากายะสามเนี่ยค่ะเขาก็ได้อายตนะสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็บัญญัติคือสมุหบัญญัติ เว้น เว้น เว้นอะไร เว้นกายายตนะ เขาได้เหมือนกันแหละนะคะ อยู่ในหลักสูตรหน้าสิบห้า นะคะ แล้วก็จะมีฟุตโนตว่ามีพิมพ์ตกไปค่ะ ตรงณกายายตนะท่านนักศึกษาไปเปิดดูก็จะเขียนว่า องค์ธรรมได้แก่อายตนะสิบเอ็ดสมุหบัญญัติเว้นกายายตนะ และมีฟุตโนตเลขสองบอกว่าตกคำว่าและเอกเทสบัญญัตินะคะ ซึ่งตรงนี้ก็นักศึกษาที่ได้ได้ความรู้วิธีตอบคำถามไปแล้ว ตรงนี้ก็ไปเก็บตกเอาทีหลัง ในขณะที่ณธรรมายตนังองค์ธรรมก็เหมือนกัน คืออายตนะสิบเอ็ด สมุหบัญญัติแต่เว้นต่างกัน อันนี้คือความเหมือนนะคะ ความเหมือนแล้วก็ตัววงเล็บคือความต่าง อาจจะเร็วไปนิดนึง แต่อยากจะเน้นค่ะว่าจำตรงไหนค่ะ จำองค์ธรรมง่ายๆ ตรงนี้นะคะ จำองค์ธรรมง่ายๆ คือสองตอนนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะเห็นว่าอยู่ในหลักสูตรหน้าสิบสี่นะคะ กับหลักสูตรหน้าสิบเอ็ด ค่อยๆย่อยนะคะ ค่อยๆย่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเก็บเรื่องรูปายตนะยมกะนะคะ ก็สำคัญอีกอายตนะหนึ่ง สาธุค่ะ